สวัสดีค่ะกลับพบกับเมย์ในช่อง May's World ค่ะเพื่อนๆคลิปที่แล้วนะไม่ได้สาธิตวิธีการทำแพทเทิร์นเสื้อตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะใครยังไม่ได้ชมนะเมย์จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างค่ะใครที่ชมแล้วและอยากตัดเย็บนะคะเรามาตัดเย็บกันในคลิปนี้เลยเสื้อตัวนี้นะคะเมย์ทำมาจากเศษผ้านะคะเพื่อนๆก็จะมาเย็บต่อกันแบบนี้นะ เรามาดูวิธีการทำเสื้อตัวนี้เลยค่ะ กองผ้าพวกนี้นะคะจะเป็นเศษผ้าผ้าเปเป้ที่เมย์มีนะเมย์ก็จะเอาเศษผ้าค่ะที่เป็นชิ้นเล็กแบบนี้เราเอาด้านถูกประกบกันค่ะเพื่อนๆเราก็จะไปเย็บติดกันบริเวณที่เราเย็บติดกันน่ะเป็นเส้นตรงนะตัดผ้าให้ตรงก่อนนะคะ แล้วก็เย็บติดกันค่ะ เราเลือกได้เลยนะคะเพื่อนๆว่าอยากได้เศษผ้ากว้างยาวแค่ไหนเนาะ จากนั้นเราจะรีดแบตะเข็บแบบนี้ค่ะ ด้านถูกจะได้แบบนี้นะคะแล้วมาดูบริเวณที่เราจะต่อเศษผ้าเข้าไปอีกค่ะ บริเวณที่เราจะต่อเนี่ยจะต้องเป็นเส้นตรงเหมือนกันนะเราจะขีดให้มันตรงค่ะ เศษผ้าตรงนี้เมย์ขอตัดออกก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะตัดผ้าส่วนเกินที่เราไม่ได้ใช้ออกก่อนค่ะ เราก็จะเอาเศษผ้าอีกชิ้นหนึ่งมาต่อค่ะเพื่อนๆถ้าเศษผ้าชิ้นใหญ่ไปนิดนึงแล้วก็ตัดออกได้นะคะไม่จำเป็นต้องตัดเล็กขนาดเมย์นะเพื่อนๆแล้วเราก็เอาด้านถูกประกบกันแล้วไปเย็บต่อกันแบบนี้ค่ะรีดแบตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะต่อไปเราก็ต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆตามตำแหน่งที่เราต้องการเลยค่ะ พอเมย์ต่อเราก็จะได้ผืนใหญ่แบบนี้นะคะแรกๆเมย์ต่อเป็นผ้าผืนเล็กๆค่ะหลังๆเมย์ก็ต่อผืนใหญ่ขึ้นนะคะ มาดูแพทเทิร์นจากคลิปที่แล้วค่ะที่เราทำไว้แล้ว แล้วก็เศษผ้าที่เราต่อไว้ค่ะจะได้ผืนใหญ่แบบนี้ ชิ้นกลางหน้านะเพื่อนๆมันต้องตัดเป็นสันทบนะคะมันก็จะพับผ้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาแพทเทิร์นวางลงไป กลัดเข็มหมุดล็อกไว้นะคะ เศษผ้าพวกนี้เพื่อนๆมันจะไม่มีเรื่องของเกรนผ้าแล้วนะเพราะเกรนผ้ามันปนกันไปหมดแล้วนะคะ เราก็วางได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตัดเผื่อเย็บโดยรอบประมาณครึ่งนิ้วค่ะ เราตัดเสร็จเรียบร้อยได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เมย์จะมาร์กตำแหน่งของเส้นอกไว้ค่ะ ด้านผิดจะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ มาดูแพทเทิร์นชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้เป็นแพทเทิร์นชิ้นหน้าเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเมย์จะตัดทีละชิ้นนะเพื่อนๆ มันวางผ้าง่ายกว่าค่ะ อันนี้เราก็วางแพทเทิร์นลงไปปกติเลยค่ะ กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ แล้วก็ดูตำแหน่งรอยต่อนะเพื่อนๆ ตรงไหนที่ตะเข็บมันหนาๆ แล้วก็เลี่ยงหน่อยนะ ตัดเผื่อเย็บโดยรอบประมาณครึ่งนิ้วเหมือนกันค่ะ อันนี้เราวางผ้าแค่ชั้นเดียวนะ และได้แบบนี้นะคะ ก็มาร์กตำแหน่งเส้นอกไว้เหมือนเดิม จากนั้นเราแพทเทิร์นชิ้นเดิมนะเพื่อน คว่ำหน้าแพทเทิร์นลงค่ะ แล้วก็ตัดออกมาอีกหนึ่งชิ้น เพราะเมย์ต่อเศษผ้าออกมาแบบไม่ได้ผืนใหญ่มากนะ เมย์ต่อไปผืนแบบเล็กๆหลายๆผืนเนาะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นผ้ากาวนะ ผ้าสีดำเป็นผ้ากาวค่ะ เอา อันนี้เป็นชิ้นหน้าเนาะที่เราตัดไว้แล้ว เอาด้านผิดประกบลงไป ตัดผ้ากาวกับตัวชิ้นหน้าตรงนี้ให้เสมอกันค่ะ แพทเทิร์นชิ้นอื่นด้วยนะ แล้วก็ตัดเหมือนกันเลยค่ะ เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาพรมน้ำค่ะ จากนั้นเราค่อยๆรีดผ้ากาวติดกับตัวผ้าจริงของเรานะ ค่อยๆกดๆลงไปนะคะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งถูนะ พยายามอย่าให้ตะเข็บมันพับนะคะ ตะเข็บที่เรารีดแบบตะเข็บไว้ตอนที่เราต่อผ้า อันนี้ใช้เวลานิดนึงค่ะ พอเรารีดฝั่งด้านนี้เสร็จนะ เราก็จะพลิก รีดฝั่งผ้ากาวค่ะ ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็แพทเทิร์นชิ้นอื่นๆค่ะที่เราตัดไว้แล้ว เราก็มารีดเหมือนกันค่ะ เรารีดทุกชิ้นเลยนะคะเพื่อนๆ ชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ พอเรารีดผ้ากาวเสร็จเรียบร้อยมันก็จะไปซิกแซกนะคะ อันนี้ของชิ้นหน้าค่ะ เราก็จะไปซิกแซก ใครมีจักรโพ้งตรงนี้ก็โพ้งได้เลยค่ะ อันนี้เป็นชิ้นหลังนะคะ เราก็จะไปซิกแซกเหมือนกันจ้า ซิกแซกยาวมาเลยนะคะ พอเราซิกแซกเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปรีดก่อนนะเพื่อนๆ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะด้านถูมาประกบกัน กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ เราก็จะไปเย็บตามเข็มหมุดนะ ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ ซิกแซกเสร็จแล้วเราก็ไปรีดให้เรียบร้อย เอาด้านถูประกบกัน กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ค่ะ เมย์จะเย็บกลางหลังติดกันนะเพื่อนๆ เพราะเมย์จะติดซิปด้านข้างนะคะ แล้วก็เย็บเลยค่ะ อันนี้ชิ้นหน้านะคะ ตรงตำแหน่งที่เป็นหน้าอกแบบเป็นเส้นโค้งค่อยๆเย็บมานะคะ ส่วนที่เป็นตะเข็บรอยต่อผ้ามันจะหนาหน่อยนะเพื่อนๆค่อยๆไปนะ จากนั้นเราก็จะมารีดแบตะเข็บค่ะ ตรงนี้เมย์จะรีดแค่นี้ถึงอกก่อนนะ แค่นี้ก่อนค่ะ ตรงที่มันโค้งๆเมย์ยังไม่รีดนะคะ หมอนรองรีดอันนี้เมย์ก็เอาเศษผ้ามาทำนะเพื่อนๆ เรียบร้อยค่ะ ตรงอกนะคะ เมย์ก็เอาหมอนรองรีดอีกอันนึงมารองรีดนะคะ หมอนรองรีดอันนี้เมย์ก็ทำเองเหมือนกันค่ะ เมย์ใช้เศษผ้าทำเหมือนกัน รีดอกเรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นชิ้นหลังนะคะ เพื่อนๆ ชิ้นหลังเนี่ยเราก็จะรีดแบตะเข็บเหมือนชิ้นหน้าค่ะ แต่ชิ้นหลังเนี่ยมันไม่มีส่วนที่นูนขึ้นมาเหมือนอกนะ เราก็รีดได้ง่ายกว่าค่ะ เราก็เอาชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะ ด้านถูกประกบกันค่ะ จากนั้นเราจะมาติดซิปด้านข้าง ทั้งสองข้าง ข้างนึงเมย์หันหัวซิปลงแบบนี้นะเพื่อนๆ หันหัวซิปไปทางเอว อีกด้านนึงเมย์หันหัวซิปขึ้นไปฝั่งอกค่ะ จากนั้นเมย์ mark ตำแหน่งปลายซิปไว้ประมาณ2นิ้วนะ วัดจากข้างบนลงมาประมาณ2นิ้ว อันนี้วัดจากด้านล่างขึ้นไปประมาณ2นิ้วค่ะ แล้วเราก็จะไปเย็บซิปค่ะ เมย์ทำลิงก์วิธีการเย็บซิปซ่อนไว้ให้แล้วนะ เดี๋ยวเมย์จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างค่ะ เราเย็บซิป2เส้นนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ เรามาดูปลายซิปตรงนี้นะมันยาวไปนิดนึงเพื่อนๆเมย์ก็จะตัดออกค่ะ แล้วก็ไปเย็บบล็อกฟันซิปหน่อยนะคะ จากนั้นเมย์ก็จัดซิกแซกที่ชายเสื้อนะคะ ตรงนี้ใครมีจักโพ้งก็แนะนำให้โพ้งเลย ตะเข็บข้างแบตะเข็บให้เรียบร้อย แล้วก็ซิกแซกไปเลยค่ะ มันก็จะพับรีดแล้วก็มือสอยค่ะ เอามาดูสายนะคะเพื่อนๆ เมย์ตัดผ้าความยาวเท่านี้ค่ะ แล้วก็ผ้ากาวนะคะ เมย์ตัดไปเส้นตรง ผ้ากาวเนี่ยจะแคบกว่าหน่อยนึงนะ เราก็จะไปเย็บผ้ากาวกับผ้าจริงติดกันค่ะ เราด้านถูกประกบกันนะเพื่อนๆ ทั้งสองชิ้นเลยค่ะ เย็บผ้ากาวติดกับตัวผ้าหลักของเรา ด้านถูกประกบกันนะ พอเราเย็บติดกันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เมย์ก็จะกลับเอาด้านถูกออกมานะคะเพื่อนๆ เมย์ใช้เข็มกลัดนะคะ กลัดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปค่ะ ดึงเอาผ้าด้านถูกออกมา เมย์ก็จะเอาเข็มหมุดนะมากลัดไว้ ผ้ากาวมันจะแคบกว่าผ้าจริงของเรานิดนึงนะ เพราะว่าเมย์ป้องกันไม่ให้ผ้ากาวมันโผล่นะ เวลาที่เราแบบรีดเนาะ นี่นะคะ กลัดเข็มหมุดเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะไปรีดผ้ากาวติดกับตัวผ้าจริงของเรา ที่เมย์ทำแบบนี้นะเพื่อนๆเมย์อยากให้สายมันบางหน่อยนะ เพราะว่าผ้าต่อมันค่อนข้างหนา เมย์ไม่อยากเย็บผ้า2ชั้นนะคะ เมย์ก็เลยใช้วิธีนี้ค่ะ อันนี้เราก็ค่อยๆรีดผ้ากาวติดกับผ้าจริงของเรานะคะ ค่อยๆรีดไปแล้วก็ค่อยๆปลดเข็มหมุดออกค่ะ ใครไม่สะดวกใช้เข็มหมุดแบบนี้นะ ใช้วิธีเนาก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เมย์ค่อยๆรีดนะคะ ให้มั่นใจว่าผ้าสีดำของเราอะผ้ากาวอะมันไม่โผล่ขึ้นไปข้างบนนะ รีดอีกด้านหนึ่งค่ะแบบนี้ค่ะ อีกเส้นหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ เราจะได้สาย2เส้นแบบนี้ค่ะ แล้วมาดูสาบเสื้อนะเพื่อนๆกลางหน้าค่ะวางสันทบ แล้วก็ตัดเผื่อเย็บประมาณครึ่งนิ้วเหมือนกัน จากนั้นมันก็จะเอาด้านผิดนะวางลงบนผ้ากาวค่ะ ตัดเสมอกันเลยแล้วก็ไปรีดให้เรียบร้อยจากนั้นแล้วก็มาซิกแซกค่ะ ชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหน้าค่ะแล้วก็จะไปซิกแซกนะคะ ตรงสามเนี่ยเมย์ก็ใช้เป็นผ้าแบบชิ้นเดียวแบบนี้นะคะเมย์ไม่ได้ใช้เป็นผ้าต่อนะเพราะว่าตะเข็บมันจะหนาเกินไปค่ะเพื่อนๆ เศษผ้าเมย์ก็มีชิ้นที่แบบใหญ่บ้างเล็กบ้างนะมันก็เลยพอใช้ได้ค่ะ เราซิกแซกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปรีดเก็บความเรียบร้อยนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ เอาด้านถูกประกบกันที่กลางหลังค่ะ กัดเข็มหมุดล็อกไว้ แล้วก็เอาชิ้นหน้านะคะ ประกบลงไปค่ะที่ตะเข็บข้าง ข้างเดียวนะเพื่อนๆแล้วก็เย็บล็อกค่ะ เย็บติดกันก็รีดให้เรียบร้อยค่ะรีดแบตะเข็บนะ ได้หน้าตาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ จากนั้นเอาตัวเสื้อขึ้นมาเลยค่ะ เอาสายที่เราเย็บไว้แล้วนะ เอาด้านถูกประกบลงไปค่ะ เราประกบลงไปตำแหน่งที่เราติดสายนะเพื่อนๆ กัดเข็มหมุดล็อกไว้ แล้วก็เมย์ขอม้วนชายเสื้อขึ้นมานะ แบบนี้ ล็อกชายเสื้อแบบนี้ไว้ก่อนค่ะ เราก็จะอ้อมนะคะ สายไปติดที่ด้านหลังค่ะ ตรงตะเข็บรอยต่อตรงนี้นะเพื่อนๆ มันจะเป็นตำแหน่งที่เราต่อสายนะ วางสายลงไปค่ะ เช็คสายให้ดีนะว่ามันไม่บิดนะคะเพื่อนๆ กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ เราล็อกสายติดแล้วนะคะ จากนั้นเอาสาบเสื้อขึ้นมาค่ะที่เราเพิ่งเย็บไปเมื่อสักครู่ เอาฝั่งซิกแซกนะคะ ลงข้างล่างค่ะ แล้วก็เอาด้านถูกประกบลงไป เราก็จะปิดฟันซิปแบบนี้เลยนะคะ กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ ค่อยๆไล่มาค่ะ คุมสายไปเลยนะ แบบนี้เลยนะ จากนั้นเราก็ดูตำแหน่งกลางหน้าให้เสมอกัน ตำแหน่งตะเข็บข้างค่ะ ให้เสมอกัน กลางหลังให้เสมอกัน แล้วก็คลุมซิปอีกด้านหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็จะไปเย็บเลยนะคะ เริ่มจากตรงซิปนะ เย็บตรงขึ้นมาตรงนี้อย่าโดนฟันซิป เย็บขึ้นมาเหนือฟันซิป ตรงนี้ปักเข็มลงยกตีนผีขึ้นหมุนผ้าค่ะ แล้วก็เอาตีนผีลงแล้วก็เย็บต่อ จากนั้นเราก็จะเย็บวนมาเลยนะคะ ซิปอีกฝั่งก็ทำเหมือนกันนะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้ค่อยๆไปนะ เพราะว่าผ้าจะเริ่มหนานะคะ ตรงไหนตะเข็บหนาเพื่อนๆต้องค่อยๆไปนะ ระวังด้วย ดูตะเข็บนะคะ อย่าให้ตะเข็บพับค่ะ อันนี้เป็นบริเวณกลางหน้านะคะ ก็ค่อยๆมาค่ะ อันนี้เป็นบริเวณซิปนะคะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เรียบร้อย อันนี้กลางหน้านะเพื่อนๆ ตรงที่มันเว้านิดๆนะคะ มันก็จะคลิปเข้าไปแบบนี้ค่ะ อย่าตัดโดนด้ายเย็บนะคะ จากนั้นมันก็จะกลับเอาด้านถูกออกมา เราก็จะไปล้มตะเข็บค่ะ เราล้มตะเข็บไปทางฝั่งที่เป็นสาบเสื้อ เพื่อนๆก็ล้มเท่าที่เข้าได้นะคะ ก็มาเลยค่ะ ค่อยๆมาตรงนี้ตะเข็บก็จะเริ่มหนานะ มันมีทั้งผ้ากาวเนาะ แล้วก็ผ้าต่อด้วยนะคะ แล้วก็รีดเก็บความเรียบร้อยค่ะ ได้หน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ เสื้อของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสื้อตัวนี้ของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเป็นเสื้อสายเดี่ยวเข้ารูปนะคะ แล้วก็เป็นซิปสองข้างแบบนี้นะคะ เข้ารูปแบบพอดีเลย แล้วก็เมย์ใช้เศษผ้ามาทำทั้งตัวเลยนะคะ แล้วก็มีการรีดผ้ากาวเนาะใครที่ชอบก็ลองทำตามดูค่ะ ส่วนใครที่ทำตามแล้วมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามในใต้คลิปได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ